หัวข้อข่าวที่ เจ็ด การสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์เคลื่อนย้ายผู้ป่วยวิกฤต กองทัพภาคที่ สาม ได้จัดเฮลิคอปเตอร์แบบ Bell สองหนึ่งสอง จากชุดปฏิบัติการบิน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ เจ็ด กองกำลังนเรศวร ร่วมกับคณะแพทย์ของโรงพยาบาลศรีสังวาลย์ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทำการบินเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินดังนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำการบินเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินผู้ชาย อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ เจ็ดทับยี่สิบแปด หมู่ สิบสาม ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งมีภาวะหัวใจหยุดเต้น เนื่องจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด เสี่ยงต่อภาวะเสียชีวิตสูง เห็นควรต้องนำส่งโรงพยาบาลนครพิงค์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อรักษาอาการต่อเป็นการเร่งด่วน โดยทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางอากาศยาน มาจากสนามบินเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก ค่ายเทพสิงห์ ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปยังสนามบินเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว กองพลทหารราบที่ เจ็ด อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีคณะแพทย์พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมทั้งรถพยาบาลฉุกเฉิน มารับเพื่อทำการรักษาต่อไป โดยมีคณะแพทย์พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมทั้งรถพยาบาลฉุกเฉินมารับ เพื่อทำการรักษาต่อไป การปฏิบัติการดังกล่าว กองทัพภาคที่ สาม ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของกองทัพบก ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ในการช่วยเหลือประชาชนผู้ป่วยเจ็บกรณีฉุกเฉิน โดยการร้องขอของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ โดยยึดถือบันทึกความตกลง เอ็ม โอ ยู เรื่องการปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินด้วยอากาศยานของกระทรวงกลาโหม ระหว่างกระทรวงกลาโหม กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เมื่อ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทั้งนี้จึงขอเรียนให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือทราบ เพื่อให้เกิดความมั่นใจได้ว่า กองทัพบก โดยกองทัพภาคที่ สาม มีความพร้อมที่จะสนับสนุนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ทางทหาร ในการช่วยเหลือประชาชนยามวิกฤตทุกโอกาส